FC ทุกท่าน เอาไปโทรมาอีกเนาะบัดนี้ ฮัลโหลกราบนมัสการจ้าปู่
สายมันค่าสายมันเขาบ่วางสายให้มันเลยรับบ่ทัน
อ๋อจ้าปู่อันนั่งไอ้ขับรถอยู่มาฝนตกฉันเนี่ยปู่นั่งก็เลยว่าเอา จำเบอร์ปู่ก็บ่ได้ <laughs> ค่ะปู่อัน ปู่โทรมามีอันเลขเด็ดที่จ้าปู่
เอาผู้ส่งไปให้บ่ได้เปิดเบิ่งบ่
โอ้แล้วลูกอัน ลูกได้เปิดเบิ่งที่ว่ามีอันไอ้หยังก็มี6650นั่นแม่ปู่แต่ต่อจากนั้นก็ปู่ได้ส่งมาอีกบ่นางบ่ได้เบิ่งเลย
โอ้อาจสิลงเอาคลิปว่าปู่ก็นิมิตได้มีบนหางเดียวล่างหางเดียวเลยฟันธงเลยผู้ใช่
โอ้ โอ้ยสาธุสาธุสาธุจ้าปู่พอดีอันนางบ่ได้อยู่บ้านแล้วก็ขออนุญาตอัดเสียงอันปู่อยู่ทั้งรถนี่นะปู่
เออเอาเลยเอาเลยอัดเลย
จ้าอันได้ตัวใดเนาะปู่
อัดแล้วไปนี่
อัดแล้วจ้าปู่อัดแล้วจ้า
ปู่นิมิตว่าปู่นิมิตนั่นล่ะปู่นิมิตฝันปู่ไปขอทางอันหม่องปู่สิเฮ็ดนี่ล่ะหม่องถมที่นี่แหมหม่องโน้มเห็นอยู่ตัว
จ้าแม่นปู่
หม่องปู่ไปทำนี่ล่ะปู่ก็เลยไปขอเพิ่นว่า จะเฮ็ดจะสร้างในวัดนี่ล่ะเราก็ว่าสิเฮ็ดอันตารางกุฏิใหญ่ๆอยู่ข้างหลังเพิ่นเห็นบ่
อ๋อเห็นจ้าปู่
นั่นล่ะหม่องหันล่ะหม่องปู่ว่าสิเทคอนกรีตซั่นดอก
อ๋ออันปู่ได้จุดธูปบอกกับอันปู่ศรีสุโธติจ้า
แม่นปู่ศรีสุโธย่าศรีปทุมมาล่ะไปขอเพิ่นมื้อ
โอ้
ว่านบ่แม่นอุปกรณ์นี่ล่ะ
จ้า อันนี้เพิ่น
บัดนี้ปู่ก็เลยไปขอเพิ่นเพิ่นก็เลยยามมื้อแลงปู่ก็เลยมานิมิตฝัน
โอ้นี่บิดจังไดล่ะปู่เว้าให้ FC ฟังได้จ้าปู่
ปู่ก็ฝันว่าพายุใหญ่พายุใหญ่ทั้งฝนทั้งหยังน่ะนะปู่ คันปู่นิมิตฝันจังซี่นี่เลขเข้านะ
อ๋อจ้าปู่
ปู่เคยนิมิตฝันจังซี่อยู่ปู่ไปอยู่เมืองนอกก็แต่ไปอยู่ไต้หวันเป็นฆราวาสส่วนปู่ก็โอ้ถือหลายปู่ซื้อได้ตะกี้เนาะ
อ๋อจ้าตะกี้ซื้อได้ปู่เดี๋ยวนี้ซื้อบ่ได้แม่นบ่ปู่
แม่นปู่เรื่องปู่ซื้อบ่ได้เนาะปู่ว่ามันฆราวาสเนาะ
อ๋อจ้าจ้า <laughs> ตะกี้ไปปู่ไปทำงานอยู่ไต้หวันนั่นปู่บ่ทันได้บวชติจ้าปู่
ปู่ก็ซื้อบ่ได้ แม่นก็เป็นฆราวาสอยู่พุ่นน่ะ
โอ้แต่เป็นฆราวาสอยู่พุ่นเนาะปู่เนาะบัดนี้ปู่ฝันจังไดปู่บัดนี้
นั่นล่ะ ฝันลักษณะจังซี่จะแม่นมากเลยจังซี่น่ะจะแม่นพร้อมจังซี่นะ
จ้าปู่โอ้แต่
ปู่ก็เลยฝันว่าพายุใหญ่เข้า ทั้งฝนทั้งนั้นปู่ก็เลย สิไปหลบเป็นหม่องตารางนี่ล่ะปู่ก็เลยไปหลบอยู่นั่นปู่ก็เลย แต่ว่าบ่เห็นตัวกันแต่ว่าไปถามกันได้ไหม
อ๋อบ่เห็นตัวเพิ่นแต่ถามเพิ่นได้แม่นบ่จ้า
เออบ่เห็นแต่ว่า ในจิตนั่นเลยว่าในจิตนิมิตฝันนั่นเลยว่าอันเลขออกตัวไหนเออนั่นน่ะ
จ้า
อันถามมาว่าเป็นเลขออกตัวไหนว่าเลขล่างออกตัวไหนว่าท่าน
อ๋อปู่ถามเพิ่นน่ะ
เออถามเลขล่างออกตัวไหนว่าท่าน เลขล่างออก19ว่าท่าน
ออกหยังก็ปู่
19
โอ้เลขล่างออก19
เออล่างออก19ว่าท่าน
จ้า
บัดนี้ กูก็เลยว่าไอ้คันล่างออก19นี่กูก็ได้ลง YouTube ไปมีอยู่ตัวบัดนี้กูก็ดีใจแล้วกูก็เฮ้แล้วบัดนี้
อ๋อ
โอ้เลขเขาดีใจเนาะแม่นบ่ล่ะ
จ้า
โอ้เลขเขาตัวนี้แม่นแล้วตัวนี้สนอกคือตัวนี้เลขออกล่าง19นี่สนอก
จ้า
บัดนี้ กูก็เลยยังจักคิดว่าจังไหนกูจังไปถามเพิ่นอีกบัดนี้บนออกตัวไหนว่าซั่น
จ้า
บนออก519ว่าซั่นเอ้า
โอ
มันก็สิออก้ตัวเดียวกันบ่ที่ปู่ว่านะ
จ้าบนออก519ว่าที่โอ้จะได้ว่า19ทั้งบนทั้งล่างตัวเนี่ยปู่
เออยังว่าแต่ว่าสามตัวมันเป็นหา
อ๋อก็มันก็เป็น 51 519นั่นล่ะปู่
หา บนออกหา
519ล่างมันก็เป็น19แหม
519ว่าซั่นเอ้าเอามันออกตัวเดียวกันอยู่นี่บนล่างนี่เพิ่นบอกว่าโอ้คือ นั่นคือดีแล้วว่าปู่กับเมียเลยนะ
โอ้จ้าปู่สาธุสาธุสาธุปู่บัดนี้ป้าดนางบ่ได้ เบิ่งไลน์ปู่เลย
บ่เป็นหยังก็พอดีครับโยม นี่ล่ะพอดีครับปู่ก็ อยากให้นั่นล่ะเพราะว่าเคยมาหาปู่ก็
จ้า
อยากทำบุญร่วมปู่อยากเฮ็ดนั่นล่ะปู่ก็มีแนวเฮ็ดใส่วัดเนาะปู่ ขอเพิ่นก็ขอมาเฮ็ดมาสร้างใส่วัดนะปู่ก็เลยว่าโอ้ต้อง
จ้า
ให้โยมก็นะมาหาปู่ตั้งเที่ยสองเที่ยเรียกว่าก็เข้าสู่เที่ยอยู่ดอกเนาะ
จ้าปู่นางก็ไปหาปู่สองเทื่อแล้วจ้า
ว่ามันก็เข้าอยู่ว่านั่นก็ได้กันปู่หันหัวให้1
สองเทื่อสามเทื่อละปู่
09นี่ก็เป็น106นี่แฮงสิคัก
จ้าโอ้ก็นั่นตอนนั้นเนาะปู่เนาะเอาละบ่
ตรงๆเลย เจ็ด
งวดนี้ก็
เจ็ดเต็มอยู่อ่ะ
งวดนี้อันคันออกตัวนี้มาก็เต็มเต็มเลยเนาะปู่เนาะบ่มีหม่อง
จังหวะเราไอ้ว่าผู้ก็มีแนวเห็นแนวสั่งล่ะก็ไอ้ผู้ก็ซื้อบ่ได้ก็นี่ล่ะให้เป็นแนวทางไป FC ทั้ง FC มีนำล่ะซื้อ
แม่นจ้า
บ่ได้มาเฮ็ดบุญนำปู่นำแน่สั่งให้วัดร่วมกัน
ค่ะ งวดนี้นางสิได้อันซื้ออยู่ดอกปู่งวดก่อนนางซื้อแต่ลอตเตอรี่4ใบนั่นล่ะไอ้99449นะ <laughs> เอางวดอันก่อนน่ะบ่ได้ซื้อใต้ดินเลยปู่บ่ได้ซื้ออิหยังหม่องใดเลย แต่ว่าคันปู่
ปู่ก็เลยมีกันนิมิตฝันแต่ก่อนนั้นปู่ก็ฝันทีนึงอยู่ได้ฝันเห็นผู้เพิ่นตีผู้เพิ่นถือขาถือตีเพิ่นมาหาปู่อีก
อ๋อ
เพิ่นมาหาปู่อีกแต่เขากันเพิ่นมานั่นผู้นั้นนี่มันออก50วันนั้นออก50ล่าง
อ๋อจ้ะปู่เพิ่นมาอีกติปู่งวดนี้
แม่นเพิ่นแต่ผู้ฝันก่อนที่กันนี่นะผู้ฝันก่อนนี่ผู้แต่ว่าผู้ก็เลย แต่ว่ามันปู่ลงน้ำยมไปจะได้มี50ไปซะเนี่ยปู่ก็เลยจำบ่ได้
บ่มีของลูกบ่ทันมีเด้อปู่
แต่บ่ทันมีก็แสดงว่า50นี่เล่นบนล่างไว้เอากันไว้ก็ได้เด้อ
กันไว้เนาะปู่เนาะ
เออ50นี่เพราะว่าเห็นเพิ่นยามไหนมันออก50น่ะนะ
อ๋อจ้าปู่คันฝันเห็นเพิ่นออก501เอา
เออเห็นลุงผู้นี้น่ะมาหากันมันจะเป็น50โลดนะ
ค่ะปู่ ค่ะก็แสดงว่ามีเพิ่มไหมมี519บนแล้วก็อัน19ล่างแล้วก็มี0550เนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะเอา050นี่เล่นบนล่างได้เลย
เล่นบนล่างในเรื่อง50 05นี่เนาะจ้าปู่
ตัวนี้เพิ่นบ่ได้เน้นนะแต่ว่าเห็นเพิ่นมันงวดนั้นเพิ่นผู้ให้1 50มันก็ออก50เลยนะ
โอ้จ้าปู่ ค่ะค่ะก็พี่น้อง FC ก็ฟังนะค่ะนะฟังปู่เพิ่นอันนิมิตปู่เพิ่นอันมีเมตตาเพิ่นโทรมาบอก
นั่นละ ผู้ก็นิมิตจังซี่ล่ะผู้ก็ขอมาเฮ็ดมาสร้างผู้ก็ซื้อบ่ได้ดอกผู้ก็ไม่บอกให้เป็นแนวทางไปเฮาก็พิจารณาเบิ่ง
แม่นจ้ะ
คือจังว่าหันล่ะผู้ก็ให้109มันก็ออก106กันนั่นล่ะ
โอ้ยเนาะคันอันเฮาก็บ่ได้คิดแล้วปู่เนาะว่ามันออกแล้วเนาะปู่เนาะ
นั่นล่ะเฮาก็พิจารณาเบิ่งนี่ล่ะมันก็นี่ล่ะผู้ก็
ที่
ไอ้เป็นแนวทางไปหาเที่ยนั้นก็แต่เขาก็บ่พลาดนะกันเพิ่นของเพิ่นจังซี่นะ
จ้าค่ะปู่จ้า
ให้ไปเฮ็ดมาสร้างได้วัดร่วมกันเนาะ
จ้าปู่นางก็จะได้อันบอกอัน FC แล้วก็ที่เพิ่นเบิ่งอันในคลิปนี้
เอา ทั้งกันเอฟมินน้ำนั่นล่ะทั้งโยมน้ำนั่นล่ะเอาเป็น
จ้า นางก็สิซื้อคือกันละปู่บัดนี้
ผู้ก็มั่นใจอยู่ผู้ก็มั่นใจเต็มร้อยพุ่นละ
จ้าโอ้สาธุสาธุสาธุจ้าปู่ที่เมตตาสงสารนางเนาะ
เอาไก่หมด เวลาไปล่ะ
ยังปู่ยังอยู่อีก 3-4 นาทีพู้นน่ะปู่
เอาอาจารย์นั่นก็ คันเห็นแล้วก็ทั้ง FC กับคนไลค์คนแชร์ทั้งสองน้ำนี่ล่ะกันอ่านของกันโยมมัน
สาวดำจ้ะปู่ สาวดำ
สาวดำมาสาวดำมารวยเนาะ
สาวดำพารวยจ้าปู่
สาวดำมารวยกันมาเห็นจังซี่ล่ะกดไลค์กดแชร์ให้ทั้งสองน้ำ
สาธุสาธุจ้า
ผู้ก็ได้ผู้ก็เอาให้จังซี่ก็เฮากดเบิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ตัวยานั่นก็มันก็สิปิ้งขึ้นก็จะเห็นทันทีทันใดเนาะ
จ้าปู่สาธุสาธุสาธุจ้าปู่
กดไลค์กดแชร์ทั้งสองน้ำให้มีกำลังใจเอาคลิปปูนี่ละ
ค่ะปู่
ต่างใช้วัดร่วมกันนี่ละผู้ให้นะท่านไปพิจารณาเบิ่งมืออื่นกันคือว่าสิได้เฮ็ดอยู่ดอก
จ้าเลย เอ้ย ค่ะคิดว่าจะได้เฮ็ดอยู่เนาะปู่เนาะแค่คิดเบิ่งนั่ง
แม่นได้จับมันได้จับเงินแสนเงินล้านนี่ดอกมื้อ4 โมงแลงเลยเด้อ
สาธุสาธุจ้าจะได้ไปฮอดปู่กักเลยล่ะนางน่ะ
เอาให้มีโชคมีหมานนำปู่สู่สุคนก็เห็นแล้วก็เลยเอาไปปลดหนี้ปลดสิน
<laughs> ค่ะ จ้าสาธุจ้าปู่สาธุจ้า
อันผู้รุ่นกับปู่ก็เคยบอกอยู่ดอกว่าอันปู่ได้จังๆที่ปู่เคยบอกว่าเอาไปจองวัดป้ายแดงพุ่นละ
จ้าปู่เคยเว้าไว้อยู่งวดนี้ล่ะสิสมหวังเนาะปู่เนาะ
แม่นงวดบางหันปู่ก็เคยบอกอยู่บางหันปู่ก็ว่าสิแตกทั้งบนทั้งล่างปู่ก็มั่นใจแล้วก็ ห่วยก็แม่นอยู่ได้ล่ะเลขเบอร์โทรศัพท์ปู่ก็แม่นว่าบ่ตรงกันสามตัวตัวอยู่เด้อ
เป็นแม่น <laughs>
061ก็ได้เด้อ
เดี๋ยวนี้บ่มีต้นแล้วปู่เขาซื้อกลับหัวหางก็ได้เต็มๆแล้วงวดนี้ไอ้ที่ว่าซื้อสามตัวน่ะ
แม่ นแม่นก็เข้าตลอดอยู่ตันผู้ใดติดตามปู่มาปู่จักอยู่ดอก
จ้า จ้าเลขอันปู่ก็เข้าทุกงวดละปู่
แม่นปู่ก็นี่ล่ะกับปู่ก็นิมิตได้อีกกันปู่ก็มั่นใจแล้วนั่นน่ะปู่ก็เลยว่าเอ๊ะปู่ส่งมาให้ก็บ่เห็นเปิดข้างนอกแล้วนะปู่ก็เลยว่าอ้าวย่านบ่ได้นำหมู่ปู่ก็
ค่ะ
นั่นล่ะ
จ้าปู่
โทษย้ำกันเลยนี่เพราะว่ามื้ออื่นก็แม่นมื้อสุดท้ายแล้วกันแม่นอีกแค่เดียวมื้ออื่นก็แม่นแล้วแม่นบ่ล่ะ
จ้า ค่ะปู่
เอาให้มีโชคมีหมันนำปู่สุขทุกคนเด้อเห็นแล้วก็เลยเอา
ค่ะสาธุ
ทาง FC แอดมิน
ค่ะ
มื้ออื่นได้จับเงินล้านเงินแสนสุขทุกคนเด้อ
สาธุ สาธุสาธุจ้าปู่
เอาเจริญพรเจริญพรนะนี่เนาะ
สาธุจ้า
มีโชคมีหมันสุขทุกคนนะเจริญพร
ค่ะพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนเนาะก็เนาะเฮาก็ได้ยินเสียงอันปู่วัดป่าอุดรเนาะ ปู่วัดป่าอุดรค่ะเพิ่นโทรศัพท์มาหานาง เพิ่นมาบอกย่านนางบ่ได้แล้วก็ย่าน FC ของช่องสาวดำพารวยช่องเย็นจิตพอดีคอมโบช่องดำมหาเสน่ห์ channel เพิ่นย่านบ่ได้น้ำหมูเพิ่นฟ้าวโทรมาบอกพี่น้องเบิ่งแน่ฝนก็ตก ค่ะก็แต่ว่าเมื่อวานนี่ฝนก็ตกมื้อนี้ฝนก็ตกเนาะพี่น้องเนาะได้ยินแล้วเนาะก็เนาะปู่เพิ่นบอกว่าเพิ่นนิมิตฝันยามใดแบบนี้ยามใดเพิ่นสิออก3ตัวแล้วเพิ่นฝันแม่นค่ะพี่น้อง ก็คือ519ข้างบนกับข้างล่างก็ออก19เพิ่นว่าน่ะบัดนี้เพิ่นฝันเห็นอีกผู้นึงที่เคยมาหาเพิ่นคันฝันเห็นเพิ่นยามใดมันสิออก5005ทุกเที่ยวซั่น เฮาก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะเนาะปู่เพิ่นก็อยากหวังให้ได้เฮ็ดได้สร้างนำกัน ให้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานนำกันเนาะค่ะเนาะเพราะว่าปู่เพิ่นซื้อบ่ได้เพิ่นก็อาศัยให้ FC อาศัยช่อง YouTube บอก FC ผู้ใดด้อยผู้ใดหลาย ก็ มีเงินน่ะก็ซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นนี่เด้หวยออกนะมื้ออื่นนี่ล่ะเลขรัฐบาลไทย ออกแท้แน่นอนพี่น้องมื้ออื่นนี่ เนาะก็เนาะเพราะฉะนั้นน่ะไอ้ FC ก็ให้พากันพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งค่ะถืออกถือใจซื้อเลยค่ะ1991ค่ะพี่น้อง1991ค่ะพี่น้องแล้วก็59519ค่ะแล้วก็0550แล้วก็ ล่างเพิ่นก็ฝันนิมิตว่าได้ออก19พี่น้อง เนาะค่ะเนาะ เอาลองเบิ่งค่ะว่าสิออกอันใดเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ลองเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ บ่ซื้อหลายก็ซื้อหน่อยเด้อพี่น้องอย่าว่าบ่ซื้อเด้อบุญวาสนาคันว่าบ่ซื้อก็ได้ยินเสียงเพิ่นเว้าชัดปานนี้ก็ คันออกมาบัดสิฮ้องอยู่โอ้ย ว่าสิซื้อก็คือบ่มักแต่เนาะเลขตัวนี้ก็บ่ซื้อบัดออกมาแล้ว เสียใจซั่นล่ะค่ะพี่น้อง ขอทุกๆคนโชคดีนะคะค่ะเป็นเลขคลิปด่วนจากมื้อนี้วันที่15ตอนอัน6โมงแลงค่ะพี่น้องวันที่15 6โมงแลงค่ะพี่น้อง วันที่15 6โมงแลงเด้อพี่น้องเด้อมื้ออื่นกับวันที่16มื้ออื่นก็เตรียมตัวเด้อพี่น้องเตรียมตัวรับโชครับลาภเตรียมตัวรับโชค เนาะพี่เนาะเตรียมตัวรับโชคพร้อมกัน เนาะค่ะเนาะ519 19 91ซื้อเอาเด้อพี่น้องกลับหน้ากลับหลังเอาเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็อย่าลืมเด้ออย่าลืมซื้อ5005นำจ้ะ เนาะค่ะเนาะเฮาสิได้ถืกนำกันเนาะพี่น้องเนาะถืกนำกัน จะได้ถืกหวยนำกัน สิได้มีเฮนำกันเด้อ สิได้บอกเย้ก็ถืกหวยนี่พี่น้องเงินเทวดาถืก100ก็ดีอกดีใจจนสั่นพู้นแล้ว ผู้เฒ่าน่ะเพิ่นน่ะขนาดเพิ่นถึง10 บาทเพิ่นน่ะดีใจว่าซั่นไปใส่จังหันยามมื้อเช้าโอ้ยอันค่อยถึก10 บาทตอนนั้นเคยเห็นเพิ่น <laughs> เนาะพี่น้องเนาะเป็นจังซั่นอีหลีจ้ะพี่น้องสำหรับอัน ผู้เฒ่าบ้านเฮาบ่ว่าแต่ผู้เฒ่าบ้านไผล่ะคันถืกหวยสิเพิ่นดีใจดีใจพี่น้อง ผู้เฒ่าถือเนาะ10 บาทผู้ใดถือ20 บาทนั่นว้ายเว้าอยู่บักเดือนหนึงพุ่นแล้วผู้เฒ่าอ่ะ ถือ20 บาทเว้าอยู่เดือนหนึงพุ่นละจ้ะ <laughs> เว้าอยู่เดือนหนึงเนาะพี่น้องเนาะก็ความดีใจเนาะเป็นเงินเทวดามันถือยากคือหยังเด้พี่น้อง ถือยากโพดเงินเทวดาได้ยาก อันผู้ใดมีโชคมีลาภอีหลีจังสิถืกเด้อค่ะพี่น้องผู้จังหนึ่งซื้อซ้ำปานหางเว้าก็บ่ได้ ซื้อปานหางเว้าก็ยังบ่ถืกเลยค่ะพี่น้องคิดเบิ่ง เนาะค่ะเนาะ ปานหางเว้ายังบ่ถืกเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นั่นไงติ ซื้อไอ้ ขอทุกท่านโชคดีเด้อค่ะ